กระพริบกระพริบกระพริบต้องจอดอ่ะ ถ้าไม่จอดก็เบาได้
อ๋อ
คือมันจะหน่วงไว้อ่ะ
ครับ
เราตั้งเวลาหน่วงไว้ประมาณ น่าจากเสาเข้า ตัวเนี้ย เสาเข้าตัวนอกสุดมาน่าจะหน่วงไว้ประมาณ 2-3 นาทีหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่มั่นใจคือเขากะไว้แล้วว่าถ้ารถมันก็ต้องเข้ามาก็ต้องประมาณจอด
ครับ
ถ้ายิ่งคุณมาเร็วคุณก็ได้จอดนาน คุณมาช้า
เออ
คุณก็จะได้จอดไม่นาน
อ๋อ
คือป้องกัน พอเขารอ ไม่ปฏิบัติตามสรรอ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะเบาไปเรื่อยๆจอดหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าเบาไปอย่างนี้ช้าไปเรื่อยมันจะกลับมาพอดีนะ
ครับพอดีเลยใช่ไหม
จะกลับมาพอดี
อ่า
ค่อย
ไม่ ไม่จอดเบา <laughs> ไหลไปเรื่อย
เห็นไหม
แหม <laughs> ขบวน556เปลี่ยนทางวิ่งนะครับ
โทรศัพท์หล่น โทรศัพท์หล่นป่ะ
<laughs>
โทรศัพท์หล่น
เอา โทรศัพท์หล่นนะครับ
แกหล่นเดี๋ยวแกน่าจะขึ้น418ไป
อ๋อ ยังหาไม่เห็นเหรอ
ใช่แกยังหาไม่เห็น
อ๋อ
แกก็เลยลงเกาะเดี๋ยวรถมันจะเสียเวลา
อ๋อ
เดี๋ยวแกก็ขึ้น418ไปเดี๋ยวก็ไปแซง
ครับ
ไม่แซงก็จอดรอกันตัวใหญ่ ครับ ใช่
เห็นแล้วทำไมไม่จอดรอนะเห็นแล้ว
บอกเขาแล้วพี่
<laughs> เออ เห็นแล้ว
โทรศัพท์หล่น โทรศัพท์เราหล่นเนี่ย แล้วไป418ประวัติ ทำไมถึงหล่นอ่ะทำไมถึงหล่นอ่ะ ฮะ ว่าไงนะ ไป418แล้วทีเนี้ย อ๋อครับครับ อันนี้ใส่ ให้ผมใส่ ได้6ขบวนเลย
<laughs>
บ้านไผ่ ใช่
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่กำลังจะเข้าเทียบสถานีในชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 418 รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีนครราชสีมา ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านไปรอขึ้นขบวนรถได้ที่ชานชาลาที่ 3 ครับ